เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN React จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหัวกล้องท้าหัวส้วมต่อย
โอ้ยมันต่อยกันเลยเหรอวะ
คือมันขึ้นสังเวียนเลยเตยแล้วมึงเชียร์ฝั่งไหน
ก็ต้องหัวส้วมอยู่แล้ว
แต่กูว่าฝั่งหัวกล้องนะมันน่าจะ winner
อืมหัวส้วมชนะ
งั้นลองไปดูเลย และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ งั้นไปดูเลย นี่เตยกูส่ง Speakerman มาก่อนเลย
ก็มาดีหัวส้วมสู้กัน
นี่พลังเสียงโอ้โหรอบแรกกูชนะว่ะโอ้โห
นี่ยิงแม่งไปเลย
ไม่ไหวรอบสองส่งไททันมา สวยงามเฮ้ย
มาดิมาดิรอบเนี้ย
นี่มันหัวส้วมที่โหดที่สุดในโลกนี่หว่าก็เจอเลเซอร์กูไปดิ
ปัดแม่งเลยนี่แน่เอาไปกิน
อุ้ยต่อยกูออกนอกสังเวียนเลยว่ะ
สมน้ำหน้า
กูส่งตัวตึงมาแล้วมึงเจอกูแน่
เออจะตึงสักเท่าไหร่เชียวมาเหอะ
เอาเดี๋ยวมึงก็รู้ ตึงไม่ตึงก็ซัดมึงร่วงได้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูมีตัวใหม่เดี๋ยวมึงรอก่อนแป๊บหนึ่ง
มาเลยกูบอกแล้วว่าฝั่งกูอะ winner อ้าวประตูนรกปิดว่ะ
โอ้ยเอ้า
เฮ้ย หัวกล้อง
อ๋อทำดีเป็นคนด
อ๋อีทำบุญอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้โหช่วยขอทานอะไปเลย
อย่างนี้ก็ต้องขึ้นสวรรค์นะดิใช่ไหม
ขึ้นสวรรค์ไปเลยจ้า
เออ ชิวๆอ่ะ อุ้ย
อันนี้ไอจิ
จีแมนมา จีแมนจะขึ้นสวรรค์ซะหน่อย
เอา
อ้าว
ลงนรกเลยเผาเงินเขาอะ
เอ้า ไปทำลายเขาเฉยเลย เต็มตัวนะ รู้ตัวดีเนาะ ลงนรกไป อ้าวสปีกเกอร์แมนขึ้นสวรรค์ได้ไหมอ้าวไม่ได้
นี่เอา เอา ลงนรก
ลงนรก เอ้าลงนรกก็ไม่ได้ว่ะทำไมวะ
เอาก็ไม่ได้ เกินเกินเกิน
เฮ้ย นี่มันคนมันเกิน มันจุได้ยี่สิบคนป่ะ
ออกคนนึงออกคนนึง
อ้าว ออกไปเพื่อน
ไป
มันเสียสละเหรอไอ้เตย
โอ้ไม่นะเพื่อน
อย่างนี้มันควรได้ขึ้นสวรรค์ไหม
ก็นั่นน่ะดิ
เออ แล้วมึงดูดิ มันเสียสละตัวเองเนี่ย
เอาเลย
คือถ้ามึงอยากให้มันขึ้นสวรรค์นะมึงคอมเมนต์เลย
เออคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์คลิปนี้เลย เอาไอ้หมาวันแรกมึงไป
ไปเลยไปเลย
เอาหมามานอนก็โกรธด้วย วันที่สอง เอามาคุยขยะมานอนอีกแล้ว
โกรธหมาทำไมสงสารหมา
ไป เอาปลาของใส่เฉยเลย งงว่ะ เอาวันที่สามมานอนหน้าร้านอีกแล้ว
วันที่สาม
มึงจะช่วยหมาไหม
ก็ต้องช่วยดิกดไลค์เลย
เอาอย่างนี้ ลองกดไลค์ กดไลค์ก่อน
เออ
ลองดูกล้องวงจรปิด ทำไมหมามันชอบมานอนหน้าร้านไว้เตย
ก็น่าดิวะเฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ มันมีขโมย
อ๋อ
หมามันมาเฝ้าให้ เนี่ยมันมีหมาตัวอื่นมาคุยขยะ
เออ
โอ้ น่าสงสารน่ะ ผิดแล้วทำผิดแล้วกูว่า
โอ้เลี้ยงมันเลยเลี้ยงมันเลย
อืม อ้าว มันก็น้อยใจไปแล้วอะดิ
เออเลี้ยงมันเลย
เออเอ้า
อ้าวตกหลุม
หัวกล้องตก
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้า หัวกล้องบอก กูตกมาแน่ เอ้า
อ้าวเจอต่อ
ตกมาเจอตีนหัวส้วมอีก
เจอต่อ
เอาไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
และสูงด้วย เอาไง ถ้ามึงจะช่วยหัวกล้องต้องคอมเมนต์นะ
ช่วยมันหน่อย เออช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
คอมเมนต์คลิปนี้ เพื่อที่จะช่วยหัวส้วม
คอมเมนต์หน่อย
เอ้ย ไม่ใช่หัวกล้อง
เออเอาไปขึ้นดีขึ้น
เอ้า ถ้าคอมเมนต์แล้วปุ๊บมีบันไดแล้ว
เออ
ทันไหม โอเคทันอยู่
ทันทัน ไอหัวส้วมมันปีนตามมาไม่ได้หรอก
ถ้ามึงอยากล้างแค้นมึงต้องกดไลค์
กดเลยรออะไรอ่ะ
จัดการไอหัวกล้องกด เอ้ย จัดการหัวส้วมกดไลค์เลยเอาระเบิดไปกินเรียบร้อย
นี่แน่ ตาม สมน้ำหน้า
หุย นี่มัน A I O U นี่ว่า
เอา
มีเวลา ห้าสิบวินาที รีบวิ่งเอ้ย
เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ
อ้าวขยับโดนไอ้เตย
เอาไงดีวะ
ถ้าอยากได้โลต้องกดไลค์ถ้าจะช่วยทีวีแมนต้องกดไลค์
กดไลค์ก่อน กดไลค์ก่อนเออ กดไลค์
อ่าโอเคกดไลค์ปึ๊บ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  โอเคช่วยมีโล่ว่ะเฮ้ยไม่ไหวแน่
นี่มีโล่ฮะ เอาไง เอาไง
ถ้าอยากให้อัปเกรดต้องคอมเมนต์
คอมเมนต์เลย คอมเมนต์เลย
อัปเกรดต้องคอมเมนต์นะ
เออ เอา
จะได้มีร่างใหม่มาช่วยเอ้า
นี่มา
มาช่วยว่ะ
เผาแม่งเลย สมไป
ขอบคุณนะครับอ้าวเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มนุษย์มนุษย์หนีหัวกล้องมาช่วยแล้ว หลบปะ
เดี๋ยวจัดการเอง
การจัดการหัวส้วมนี่ง่ายแค่นี้เองนี่แค่นี้ดึงอ้าว
นี่ฮะเอา ไม่หลุดอ้าว
สวยแล้ว
อ้าวหุย
อยู่ดีหลุดออกมาเฉยเลย
ไม่นะ
เอาไงดีไอ้เตย
เฮ้ย
ถ้าช่วยผู้ชายคนนี้ต้องคอมเมนต์นะ
เออ คอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์เลย
ต้องคอมเมนต์เยอะๆเลย แล้วมึงจะช่วยเขาได้
เออเอา
คอมเมนต์ปุ๊บนี่
นี่แน่ เยี่ยม
ไททันทีวีมาช่วยเอ้าน้องหมา
เฮ้ย หมา
อ้าวประตูนรกปิดอ่ะ
นี่ไง โอ้ย ช่วย
อุ้ยน้องหมาช่วยเด็ก ควรขึ้นสวรรค์ไหม
ไปเลย เจอกันบนสวรรค์นะจ๊ะนี่
ถูกปะ อ้าวเฮ้ยอ้าวหัวส้วมจะเนียนขึ้นสวรรค์ซะหน่อย
ไอหัวส้วม
อ้าว
โอ้ ดูดิ
เขาเจ็บอ้าว
นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย
ไปมึงลงนรกตามระเบียบ เขาเจ็บอยู่บ้าเปล่า
เออ ไปเลย
เออ
นี่ อ้าว
ไททัน
ไททันจะไปลงนรกทำไม
เอ้าไปลงนรกทำไมขึ้นสวรรค์สิเอ้า
เอ้า
ประตูสวรรค์นรกก็ปิด
อะไรเนี่ย
ก็น่าดิวะ เฮ้ยมันเจ็บป่ะ
นี่ไงโดนฆ่านี่แน่
เฮ้ยพวกหัวส้วมมาไอ้เตย
โดนลุม โดนลุม
เอาไงอ่ะ
ต้องช่วยเพื่อน
โอ้โหโดนรวมทุกทิศเลยอ่ะ
อืม ไม่ไหวแล้วเว้ยเออ
โอ้โหมันก็ระเบิดป่ะ อ๋อหรือบาปคือการฆ่าหัวส้วม
กูว่าใช่แน่เลย
ฮะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ถ้ามึงอยากให้ขึ้นสวรรค์ต้องกดไลค์
กดไลค์เลยแหละ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว
เอ้ย ใครวะเนี่ย
ทำไมมันเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะเอ็กท่าเอ็กท่าเอ็กท่า
เออเออเออ เออ
ทำไมมันทำตามได้ทุกอย่างมันคือกระจกเราใช่ไหม
ก็นั่นน่ะดิวะ
หรือเราคือหัวส้วม
มันหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าดิวะมึงดูดีท่าทางมันเหมือนกันหมดเลยนะ
เออ
เนี่ยเดินเดินอะเจ๊
แอะเออ
กูโมโห โอเค
นี่แน่ช็อก
โดนขึ้นเสียงช็อตตายเลย เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวบุกมาในฐานทัพแล้วว่ะ
อ้าว เจอตรอ นี่แน่
<laughs> มึงดู
อย่าทำนะ
มึงดูหัวส้วมโอ้โห
มาแล้วนี่แน่
มาแล้วว่ะห้าตัวเดินเป็นบอยแบนด์
อ้าว สั่น
อุ้ย ไอ้พวกหัวส้วมก็เอาเรื่องนะ
นี่แน่
เอามาดิมาดิสปีกเกอร์แมน
พังไปเลย
สัญญาณเตือนแล้วว่ะแล้วกล้าบุกเข้ามาได้ไงอ่ะ
เอาก็โหดไงก็เลยบุกมา
มึงดูมันกดสัญญาณเตือนเพื่อให้เพื่อนมันมาช่วย
กดเหรอ กดเหรอ นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่
เอายิงเอายิงเอาเลยดิ
นี่แน่
เฮ้ย
เกียม
เอามาแล้วไอ้เตย
มาแล้ว
เอาเอามาแล้วไอ้เตยโอ้โห
ปั้มโอ้โห อ้าวหายเลย
เฮ้ย
หนักเลยทีนี้
เอาดิ
เออ เอาแสงอุ้ยเอา
สวยที่วินเอ้ามันมีที่ป้องกันเอากูวาร์ปได้โทษทีเนาะ นี่ไอ้ดาบคู่พร้อม
ดาบแค่นี้จะไปทำอะไรเขาได
เอาดิเอาดิ้โอ้โหทำอะไรไม่ได้จริงด้วยไอ้เตยอุ้ยเจอต่อย
นี่ต่อยแม่งแตกไปเลย ต่อเออ
อุ้ยเอาหัวส้วมปาไปดิอ้าวแล้วก็วาร์ปมาหมดฤทธิ์แล้วสิมึง
สมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> สุดอุ้ย
เฮ้ย อ้าว
กูบอกแล้วเข้ามาทำไมอ่ะ ตัวโหดมันมีเยอะมึงดูดิกูว่าโดนจัดการหมดนี่แน่เลยเตย
เละ น่าจะเกรียมเลยแหละ
เฮ้ย หัวกล้องมันโดนปรสิตเข้าสิงปะ
เออดูดิแงงแงงแงเลยอ่ะ
เออเอายิงยิง
ยิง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 
เอายิงพวกหัวส้วมด้วยนะ
เอออ้าวเผานี่ไง
อ้าวปรสิตเอาไปยิงมันดิเฮ้ยไม่ได้ยิงเว้ยเรายิงเครื่องติดตาม
ยิง ยิง นี่ไงอ๋อ
เพื่อเราจะได้บุกไปฐานทัพแม่งเลยไงเตย
อืมก็ดีก็ดีนี่แน่มาแล้วมึง
กูมาแล้ว หุ้ย มันเอาหัวส้วมมาจากนอกมิติเหรอ
โห
มันเลยมีจำนวนที่เยอะไงจนไม่หมดไม่สิ้นอ่ะ
ก็ใช่ไง เหมือนเกรนมาจากต่างโลกอะไรเงี้ย
กูใส่แว่นว่ะเอาไอ้ซ้ายขวาไม่ได้ใส่เอายิงมันดิ
นี่แน่
หุ้ย ก่อนกูตาย
ส่งสัญญาณ
กูส่งสัญญาณก่อน
ทางนี้จ้า
รีบมาช่วยเลยเพื่อน โอเคหน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว
แอะ เดสมอลโลไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูมึงดู หัวส้วมย่องย่อง อุ้ยแม่งพังประตูเข้าไปเลยไอ้เตย
นี่ไหนวะใครโหดใครโหด
มาดิใครอยู่มั่ง
เอออ้าว
มีเด็กมีเด็กถือโค้ก
เจอแต่เด็กฮะไอเด็กน้อย
มี ทีวีแมนว่ะ แค่ <laughs> เด็กว่ะชิวๆแต่กูมีเมนทอส
เอาแล้วไงเออมี ตายมึงตาย
มันสร้างระเบิดได้นะถูกป่ะโค้กกับเมนทอสอ่ะ
นี่ไง ก็ใช่ไง
<laughs> ขำเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวให้เลือกเหรอ rank หนึ่งร้อยอ่ะเลือกอันกลาง อ่ะเอาไปเลย
นี่แน
rank เก้าเก้าอุ้ย
่
อย่างนี้ก็อัปเกรดเป็นไททันไอเป็นหัวส้วมที่โหดที่สุดในโลก
โหดจัด
อ่ะต่อไปเป็นไททัน
อันไหน
เอิมอันกลางอันกลาง เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเหมือนกัน
บวกเพิ่มไปอีกเอ้า
อ้าวโกง
เอาปรสิตไป เหลือแรงสิบหก
โอ้ โกง
ถ้ามึงอยากช่วยมึงต้องคอมเมนต์
คอมเมนต์ก่อนเลย
เอาปรสิตออกคอมเมนต์เลย
แม่งโกง
คอมเมนต์เยอะๆเลย
เออ
ตรวจดูมีตัวไหนบ้าง โอเค
ไป
เราตรวจครบแล้วมึงก็เจอ
นี่แน่ โกงเหรอ
<laughs> มาดิเตยมาอีกรอบศึกสังเวียน
นี่มาเด้มาเด้
มึงอยากล้างแค้นอุ้ย ไอเตยหนึ่งศูนย์แล้วว่ะฝูแม่งนำกูแล้วไม่ได้แล้วหัวกล้องเอาดิหมัดต่อหมัดหนึ่งหนึ่งเว้ย
แม่งเอ้ย มาดิต่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอตัวตึงเดี๋ยวมึงเจอตัวตึง
มาดิมาอุ้ยแม่งมีใบเลื่อย
มาดิกูมีเลื่อยกูมีเลื่อยมาดิ
น้องๆหนูๆถ้าจะช่วยพี่กดไลค์อ้าวใบเลื่อยมึงหายนะ
เอาเลื่อยหายได้ไงวะ
เด็กช่วยกูโทษทีเอ้าแต่กูก็แพ้อยู่ดีป่ะ
มาดิ
แล้วกูส่งหัวกล้องมาแล้ว
โอ้โห ปิวเลยกู
ลูกถีบลูกถีบลูกเตะอุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ นี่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 กูเร็วกู้เร็วกูเร็ว
อุ้ยโอ
มาดิมาดิมาดิ
คือใครจะชนะดีกว่ากดไลค์ ถ้าว่าฝั่งหัวกล้องกูกดไลค์ถ้าจะชนะ
คอมเมนต์ดีกว่า
เฮ้ย มึงว่าเอ้ามันดึงไอ้หัวส้วมมาว่ะ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวนี
มึงแกล้งมันหรือเปล่าเป็นชุดเจ้าสาวอ่ะเฮ้ย
่เออ ยังไง
กดไลค์ดิเป็น Speaker Woman ไหม
อ่ะกดไล ค์ต่อกดไลค์ต่อ
กดไลค์ต่อเป็น Speaker Woman โอเคได้เจ้าสาวแล้วเย่
อุ้ยโอเค
ไหนมึงเอาตัวว้าบอกมาดิ
นี่เอาดิ
เฮ้ยเอาชุดไหนดี
อุ้ยก็ต้องกดไลค์ดิเออ
กดไลค์ป่ะ เฮ้ย ยูบอกนะ Camerawoman กดไลค์
เออ
คอมเมนต์
คอมเมนต์รอบนี้คอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เยอะๆ
จัดไปนี่อุ้ยจุบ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 
อ่าจุ๊บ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 
นี่แน่นี่แน่
เอาวิ ไททันหัวกล้อง
มาดิ
อุ้ย
หนีนี่
อ้าวไอเตยเลือกใครอ่ะ
ก็ต้องกดไลค์ช่วยหน่อยดิ
เอากดไลค์แล้วงานกดไลค์ไปช่วยเพื่อน
นี่
โอเคเพื่อนจะตายแล้วว่ะมึงดูดิ
เออไปต่อต่อ
แล้วรีบวิ่งไปช่วยโอ้ย
อ้าวโอ้ไม่น่าเลย
ต้องโอ้โห
โอ้เราเคยเล่น
ความทรงจำดีๆด้วยอ่ะ
เออมีความสุข
มันก็ช่วยซ่อมด้วยอ่ะ
ทำไงเลยเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
โกรธเลยอ่ะ โห
เฮ้ยวงล้อเสียงท้าย
อ่ะหมุนหมุนหมุน
สามสิบ
มึงต้องจ่ายทอง
อ่าเอาไปทอง
อ่ะเลเวลหนึ่งนะกดไลค์
กดไลค์
อ่ะช่วยช่วยช่วยให้เด็กได้เลเวลดีกดไลค์อุ้ย
ช่วยหน่อย เอ
rank สามร้อยโอเค
อสามร้อยไปเลยค่ะ
อ่ะหัวส้วม อึ๊บได้ลูกอมอ่ะอีกรอบนึง
ลูกอมอ่ะ ได้ลูกอมอีกเออไอ้แม่งเอ้ยเอา
ลูกอม กูเหยียบทิ้งอ่ะ เด็กมาอีกรอบอู้
ดุ
อู้
ย
ไหนแม่งได้คุ้มจังวะขออีกรอบนึง
เออ โอ้ย
ลูกอม ขออีกรอบนึงลูกอมสองชั่วโมงผ่านไปไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหทองหมดแล้ว
ทองหมดแล้ว
แม่งโกงแล้วกูว่า
แม่งขำแล้วอ้าวไหนเฮ้ยเอาอะไรดี
กดไลค์ดิกดไลค์
กดไลค์ไหม กดไลค์อ่า
เออไป
มาแล้ว Titan Speaker คอมเมนต์
เนี่ย ก็ต้องคอมเมนต์นะดิ
คอมเมนต์แน่นอน
ไปเลย
คอมเมนต์เยอะๆเลย
นี่อุ้ยสุดหล่อสุดหล่อ
เย้ ได้ตัวโหดมาแล้วสุดหล่อ
เฮ้ย
พ่อครับผมปวดจี่
อะไรวะเนี่ย
อืมฉี่ตรงนู้นไหมลูกไม่ครับเขาห้ามครับพ่อ
ห้ามไม่ได้ไม่ได้เออ
อืม
นี่ไงห้องน้ำ
งั้นมีห้องน้ำไปห้องน้ำดีกว่า โอเคอุ้ยพ่อ
ไป อุ้ยอะไรอะทำไมอะ
หัวส้วม
อ้าวตายแล้ว
มันมีหัวส้วม
จัดการมันเลยจัดการมันเลย
เอาไงดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้ใช้ดาบพ่อ
ไม่นะอย่านะอย่านะ
มันไม่ไปไอ้เตยกดยังไงก็ไม่ลงด้วย
ทำไงช่วยหน่อยดิ
ช่วยไหม กดไลค์
เออ
ถ้าช่วยนี่กดไลค์เลยเอา
โอ้โหตายมึง
หนีเลยรีบหนีอ้อสบายใจเฉิบโอเคส่งกลิ่นด้วยเพื่อน
ไป แหละ
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหัวกล้องท้าหัวส้วมต่อยเป็นยังไงเตย
โอ้โหโคตรสนุกอ่ะ
โอ้ร้อนๆว่ะยังไงฝั่งหัวกล้องก็ชนะอยู่แล้วปะ
โอ้ไม่เป็นไรครั้งหน้ามีใหม่
งั้นมึงมาแก้มือใหม่นะ
เออเดี๋ยวมึงเจอกัน
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย